สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว Rio Ferdinand นั่นเองครับ สำหรับ Rio Ferdinand นะครับร่างนี้ก็อยู่ที่ OVR 115 ครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการประกบคู่ต่อสู้นั่นเองครับ จะมีนะครับการประกบนะครับ อย่างเดียวการประกบอย่างเดียวเลยนะ ที่มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับการประกบอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นที่เพิ่มขึ้นมานะการรับรู้นะครับความแข็งแรงความก้าวร้าวนะครับ boost ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ความเร็วในการวิ่งนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อใจใน Rio Ferdinand อยู่นั่นเองครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะฮะว่า2เกมนี้นะครับ Rio Ferdinand จะเก็บ clean sheet ได้หรือไม่นะครับไปชมกันเลยครับ
Welcome on what is a fine day for football.
โอเคครับ เกม
I'm delighted to be able to report.
แรกรู้สึกว่าจะ เล่นในบ้านนะครับ
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position
ลิเวอร์พูลมา ด้วย แผน 4-2-3-1 ครับ
is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
ใน ส่วนของเฟียนี่ ก็ เฟีย 4 4-3-3 Holding ครับเป็นแผนยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ
And getting ready for a potentially thrilling contest. It's England
เริ่มเกมครับ
up against
ลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เคลียร์บอลก่อนครับ
Bayern Munich. Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ไปที่กูลิต ฮะ ออกมาที่โอเว ลัน
And that, for me, is the area that's key today.
ขา โอเวลันบอกเอ้ยขาอยู่ตรงนี้ทำไมส่งมาอย่างนี้
Pedri.
เลดี้ครับ
Eriksson.
อีกเซน ที่ลุยฟันกาว
Philipp Lahm.
เฮ้ยลุยฟันกาวเลยเหรอ
Almiron. Eriksson.
จ้าเอ๋
Gattuso did well with the tackle.
ไปครับโอ้โหลูกนี้จะยาวนี่นี่ฮะโคเซ่อย่างนี้รูดิเกอร์อย่างนั้น
Michael Ballack.
แล้วก็จ่ายให้ที่เนตเวด
Promising pass, and he's through here.
อย่างนี้ เนตเวดโอ้โหจ่ายมาอย่างนี้
The net is staring him in the face.
ใช่ไหมใช่นี่ครับผมโอ้โหอย่างใช่เลยครับลูกนี้ครับ
Absolutely clinical. Close it.
ชิป ลูกนี้หลุดอย่างเดียวเลยฮะ
Well, here it is, 1v1 against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
เรียบร้อยไปครับ คือนำไป 1-0 ครับ
He never looked like missing that. 1-0 then.
กิมมิช ฟิลิปลามครับ โอ้เปิดพื้นที่มากเลยนะเนี่ยเอาอะไรเชียวมาครับลีโอ เฟอร์ดินานด์เฮ้ย
Patient build-up. This could be the equaliser.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
What a action from one end to the other.
ดูดิ วิ่งเลยเฉยอะลีโอเฟอร์ดิ นานด์แล้วแบบ
They weren't ahead for long, and this match is level again.
ลูกนี้ เปิดตีก็แบบ เสียจังหวะด้วยนะเมื่อกี้เข้าพรวดไปเหรอ
So underway again following the goal that made things level.
เข้า พรวดไปแหละ ไปครับ
Carlos Alberto, and support available.
Gullit.
แม่ลูกนี้ไม่ผ่านฮะ กุลิตกับคานาวาโร่เหรอ
Relentlessly strong in the tackle.
ไปครับใครวะเนี่ยฟันกาว
Well, the attack looks promising.
นี่ครับ ลีโอ
But a good piece of defending to bring it to an end.
อะไรวะ
And Bayern, the recipients of the free kick here.
ไปต่อ ขาเขาเฉยเลยลีโอเฟอร์ดินานด์ มันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
Touched onto the woodwork.
โอ้โห
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming. Well, he knows he's on his last warning after that one.
ไปตรง นู้นเลยฮะ
Well, I don't think it warranted a yellow card. He made a genuine attempt to play the ball there.
ไปเลยครับผมบัลลักลูกนี้ กับแคป เดบิยาเหรอแคปเดบิยาเหรอแคปเดบิยาเหรอโอเค
Michael Ballack.
ลูกนี้ก็เรียบโอ้โห
Opportunity Well, from that position, he really should be doing more to work the goalkeeper.
อะไรวะเนี่ย หลุดกรอบเฉยเลยว่ะ
Eriksson. Almiron.
เคียวอัลเมรอน
A delicious piece of skill. Still passing it around with authority.
นี่ครับลีโอเฟอร์ดินานด์อ้าวโอเค
Bayern have given it away.
กี่โมงเนี่ยเฮ้ย45แล้วนี่ว่ะอ๋อมาโอเค
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
ต้องไปลุ้นกันในครึ่ง หลังกันนั่นเองฮะ
We're at the end of 45 minutes in this game.
ในครึ่งแรกนะครับ ก็มีจังหวะพลวดพลาดนิดนึงนะครับเฟอร์ดินานด์ครับตัดบอลไม่ได้ครับหลงเหลี่ยมไปนิดนึงฮะ
Away they go again.
ก็เป็น
Second half is underway here.
จุดที่ให้เสียประตูไปนะครับนั่นเอง ฮึบเอ้า หลุด2เลยว่ะ โคตรใช่
But it looked highly promising, but they got nothing out of it.
อะไรเนี่ย
Well, it would have been a chance, but the run was mistimed. Offside.
จูบเกือบเหมือนกันครับ นู่นเลย
Joan Capdevila.
เฮ้ย
Pedri.
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยไปกดอะไรผิดวะเนี่ยโอ้ จะบ้าตาย
Well, just look at the defending here. They've made it so easy for him in the end.
มันปุ่มมัน ค้างอ่ะ
That's just not good enough.
ปล่อยแล้วก็ยังแบบ <laughs> อะไรวะ
Well, the ball is moving again. Will there be a quick reply from England? There needs to be. And a timely intervention.
จึ๊บ
So half an hour remaining. Gattuso, effective challenge.
ตาเอ๋
Giving the ball away. Plenty of support here. And do they mean business on this occasion?
ลูกนี้ จ้าไม่ถึง
Kimmich.
Going well. Well, that's a fine pass.
อะไรวะเนี่ย รุยฟันกาว
No shortage of goals in this match. 3-1.
นี่ว่า 4-2-3-1 อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะ
Ruud Gullit. Chance here.
จูวะครับผม
They've eaten into their advantage.
And then what a
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวครับ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Well, back underway, and a glut of goals here. 3-2. Good use of
นี่ไงเฟอร์ดินานด์อ้าวอะไรวะเนี่ย
Now it is going to be a free kick after the second infringement. Kimmich. Now with Eriksen.
จ้าเอ๋
Perfect tackle. And the electronic board delivers the news. 2 minutes of stoppage time.
ไปครับผมโอเคลูกนี้ โคเซ่ไปครับโคเซ่ครับโคเซ่โคเซ่โอ้โหอะไรวะเนี่ย จะบ้าตายกับลูกสอง ไปกดอีท่าไหนวะ รักษาประตูไม่กลับไปอ่ะ <laughs> โอเคโอ้โห พวดเหลือเกินนะเกมแรกอ่ะเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันครับ ครับเกมที่2ฮะวันนี้รู้สึกว่าจะเล่นนอกบ้านนะเล่นในบ้านอีกแล้วอ่ะ ลิเวอร์พูลมาด้วย 4-2-3-1 ฮะ ต้องบอกเลยว่าแผนนี้แบบมันขึ้นบอลแบบ ขึ้นบอลช้านะมันไม่เหมือน 5-2-2-1 ฮะที่แบบว่ามันโต้กลับเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ฝึก แผนอื่นๆไปด้วยครับ ความรู้สึกคือแบบมันขึ้นบอลช้ามันคือแบบมันเติมมันช้านะครับ กว่าจะแบบ เติมกันมาได้ครับ
Top class defending.
ใครที่เล่นชินก็อาจจะชินไปนะแต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยชิน
The attack continues. They're making considerable progress.
เอา
Ronaldo.
ลูกนี้ เฟอร์ดินานด์หายไปไหนเมื่อกี้ ลีโอเฟอร์ดินานด์ยืนดู <laughs> จะบ้าตาย ดูดิ ยืนดูเฉย เนี่ยดูดิยืนดูเฉยเลยอ่ะโอ้ไม่เข้าวงเข้าบอลอะไรเลย
Comfortable finish in the end.
แต่ก็ยังว่าแหละมันเป็นลูกบาสครับลูก corner
So underway again here.
คือ R พอ RM นะมันก็แบบเติมบอลเนี่ยดูดิมันรอบอลกันฮะ
Teammates available.
ไปครับลูกนี้ครับลูกนี้ได้ไหมได้เน็ตเวทไม่ได้เลย
Gullit.
จ้าเอ
Given away by Manchester United. And the referee blows for a foul. Al-Owairan. Ballack. Can they convert?
ลูกนี้เรียบร้อยครับผม
To square the game once again.
ตาม ตีเหมือได้จนได้ครับลูกนี้
Accelerating.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
เอ็ม พาเพ
That's a really good goal.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
เอา ใครวะเนี่ยกาตูโซ่นี่ว่ะจัวเฟอร์ดินานด์มาอีกแล้วแคมเบลโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย
Really vital interception. Ballack. Al-Owairan.
ไม่ผ่านครับ
Zinedine Zidane.
เล่นยากไปนิดหนึ่ง
Gullit has it.
ตาเอ
Klose.
อะไรวะเนี่ย
Possession one.
ต้องเข้ากลางบ่อยๆแล้วกัน
Now, who can he play it to? Can they forge ahead?
เข้าบ่อยๆแล้วกัน
It's his brace. They just can't keep him quiet.
ตรงกลางดีกว่า
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
จวบเลย ครับ จากที่เล่นมา
So the ball is rolling again.
2 เกมนะครับก็ให้ความรู้สึกว่า
United might be behind, but still plenty of time for them. What can they do in the second 45?
เดี๋ยวต้องสังเกตใหม่อีกทีนึง ฮะ
Perfect tackle.
ชุบการยืนตำแหน่งเป็นไงบ้างดิโอเฟอร์ดินานด์
Gullit. Manchester United keep the ball.
ไปครับ
Advantage. Miroslav Klose.
มาเร็วจัง
Mbappe. Yaya Toure.
ชึบโอเค
Intercepting it intelligently.
ยืนตำแหน่งโอเคครับ
Klose. Now we have 30 minutes to go. Carlos Alberto. Can they make one of these passes count?
โอ้โห
Seem to switch off for a moment, and now a throw-in.
ไปฮะ
Mbappe.
เอ็มปาเป้ครับมาที่ตรงกลางที่โรนัลโด
Ronaldo.
ครับตุ๊กาตุโซครับตัดบอลไปได้ครับ
Really getting stuck in. England with possession again.
แต่ยังไปไม่ได้ครับมีจังหวะอยู่หนึ่งทีโอ้โหได้ไหมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่
Michael Ballack.
แม่ลูกนี้ติดเฉย
Excellent refereeing. Advantage in operation.
เอ้ยเราได้ใช่ ปะ
This time, however, it will be a free kick.
โอ้เราเสีย ว่ะ
Now they're going to alter things. Here's the substitution. They're getting right on top of their opponents and winning it back. Just 15 minutes remaining.
Mbappe, more than decent this from United.
ครับ ที่ยายาตุเล่ครับอาวาโต
Well, can they prise them open now? Toure. Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
ออกบอลมาที่โคเซ่ครับ
Klose.
ทีมไปที่ว่างดีกว่า ที่ว่างไม่อยู่ครับคาฟูครับลูก นี้
So almost at full time, and the home side have cause to eke out a narrow win.
อันลูกนี้เอ้ ย โอ้เฟอร์ดินานด์ลูกนี้เอ้ยแคมเบล ใจเย็นเพื่อน
Stuart, your thoughts?
Well, it's been a really good contest, you have to say.
88 อ่ะพอไหวพอ ไหว
But overall, I think they've just about deserved to be in the lead here. Can they now just see this game through for what will be an
ไปเลยครับลูกนี้ครับลูกนี้โคเซ่ครับลูกนี้โคเซ่
Can he finish them off?
ลูกนี้โคเซ่โอ้โห โอ้โห
Cleared away
อดอีกเลยอ่ะ
And the final whistle is sounded.
โอ้ อดเลยอ่ะเกมเมื่อกี้
England victory.
โอเคครับหลังจากที่เราเล่นไปเมื่อกี้นี้นะครับก็ให้ความรู้สึกว่าก็บางทีก็เกี่ยวกับการเข้าบอลของเราด้วยนะครับบางทีเนี่ยการเข้าพวดเกินไปมันก็แบบทำให้มันตัดบอลไม่ได้ครับด้วยความที่ skill boost ของเขามันเป็นการประกบคู่ต่อสู้เนาะมัน เนี่ยในเรื่องของเกมรับมันเนี่ยตรงนี้มันเพิ่มแค่อย่างเดียวนะครับความก้าวร้าวอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้นะก็ขึ้นอยู่กับมือของเราเนี่ยแหละครับจะนักเตะจะดีหรือไม่ดีก็เกี่ยวกับการควบคุมของเรานะครับนักเตะก็มีส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของการควบคุมของเราเนี่ยมันคือแบบ มันคือสุดท้ายแล้วนะครับมันคืออะไรอัตราที่มากกว่านะครับนะนักเตะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้นักเตะตัวไหนเข้ามือหรือไม่เข้ามือก็ นะก็ประมาณนี้แหละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกี่ยวกับ วิธีที่เราเล่นด้วยนั่นเองครับ ในส่วนของลีโอเฟอร์ดินานด์ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะครับโอเคอยู่นะครับก็มีไว้ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ